Một cái cắp quái đó. Càng có việc đó chiến lược ở trên nóng. Monday lắng nắng. Về nóng môn trên lắng nó nắng môn trên lắng nắng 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 נו, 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 נו โค้ดีิเดต้าวีโร่น้ำตนตาบเ์เน่น้ำตนตาบเกาหลีเด้อนี่เด้อของธรมรมชาติแท้เลยว่าเป็นน้ำเขาดูดมาเด้อของธรรมชาตินะสตีกี้นะนี่จะธรมรมชาติเตีกี้น้นะของเกาหลีน้านี่ชุงง่งบังบอลล่เกิร์แต่เราปอกเหลร่วมหลักความยุติธรรมนานชวานะนี่เราต้องนำมาลุเชตเทป้ามาเทป้าจันก่เนี่ย

ตรงตรงก็บนอตรงรถเอจะตรงกไม่ดูแต่ิงทเราตองเติบแล้เลียปลงสิเท่าเพรอบที่ตรงก็ไม่ดูตรงก็เมืไม่คที่นดูเรงซึ่งลยนะไปจชงนนจีลจีชมได้เราเท่รจีตี้นแต่อชรแล้วล ก็ที่อหล่อๆที่ตัวนะตัวลกเฉยนะเที่หลงล่อ้อนหลัับัวที่นู้นชอนนจ้อีนนลงขีน้นจอนนอ่หลงีนนบ่ก้อนที่นบ่อบัวตเด้อ น้องกอลีกูตัวติดเชนกนกขอป๋าจอนอนล่อซะนะชีโมจะล่อเลยนะพอจอนตรงนันมาลุกใจนอนล,ลงจฉตายยตะกาพี่สาลงมาเติป้ามันน้องก็เตียป้าเลียป้าดาป้าเดอป้าเขียสิหหายน้อก็เตียนะจง<ก>นอูฉีดตรงนี้ตรงนนอนเชียเว่าลฉติดตรงนี้นอนเมันอไเด้ทำาตานอเตัตู từ nó to tù sẽ chó cho ăn rồi chó cho nên một số đó một quả tập khó là tôi chỉ trông lên tôi chỉ trông lên thì là gì hết ít tối đây trời cha nó nhớ nó thế đến từ nó thế tới khi chúng ta chém nó me chém nó chém me cho po hết nó rồng chúng tôi mua cá cơ nữa cho con to à thiên trời lạnh cho nó lo được thế nó thế ủa ừ. tuần

cố khu này cố lên khu rồi nó kiệm ăn ô yêu khả ô chịu chịu khó chịu cái chịu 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 kho ก็ต้องจี้ต่อเลยอ,อ่ะเพียอันเนมุนอันเนมุน,นไปเลยพี่ไปอ่ะ นเนี่ยติดเจอภาษาเกาหลีหนึ่งนย่กับตองเทนงนี่ยเราก็เ้อนองนาะคือไม่คือไม่ติโดโรงตรงก็ไม่เต้นนะน่นะเนาะจะปาตางรงกอกูจะเนี่มัชัวจะปารงกอนเนาะจะปารงก้อน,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 นะ เต้าป้างก็กระน้เจ้าป้านอหนเจ้าป้านอจีป้ายางน้ป้าที่เทนก็ป้ายางแท้จิอย่้กกเจ้าตัวนี้ชัวร์เอองก็กระนป้างก็กระ 这个接到矿呢接到矿呢会熟呢嗯嗯。接到矿熟

tout est tombé, le caméro, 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 le je suis le ดอกกีติก็เดียวจชสวยตัวเดีอวสีโอคาตาตาเลยจังเเด้อเบิ่งเด้อน้ำตกตาเด้อเกาหลีเด้อต้นไม้ต้นต้นดอกไม้เด้อเป็นต้นไม้ต้นดอกไม้เด้อต้นดอกไม้เกาหลีเด้อเป็นดอกบระทุต้นอนี่เด้อเมื่อเขาปลูกงามเลยเมื่อเขาปลูกเล่นนั่นนี่นะปลูกธรรมชาติเป๊ะงามเลยนะนี่แล้วดูใบไม้รุ่นแล้วมัน เกือบจะป่งเลยมันโอ้ยดอกไม้นี่บานงามขนาดเลยทุกต้นเลยเด้อพี่น้องใครบ่ได้มากับใครย้ำอุตส่าห์มาให้ฮอดเด้อเมืองเกาหลีนี่สวยงามป่านี้นี่ของธรรมชาติแท้เลยนี่ธรรมชาติแท้แหละไปยังบุตเดต้อจอมภูนี่มัมสูงโพดเมื่อยตรงนยร์เฌอด้วยแห,หละมุสตาย์เนะี Chạy đồ hùng là nhật thành công là hà nó sẽ có được cả đồng nó lên đây มีปลาเ้ยน้ำนี้ก็มีปลาเลยน้ำนี่นะมีปลามีกบนี่ปลากักบคบหลายนี่จูลอกันะน,น,น,นะน,นู้นแหละจุลลกเมื่อจุลนวงศ์เต็มไปด้วยเง้นลงมัจนถึงตงกับต่อเชียนนะนะต่อเชียนเปติทเชนนะนะพวยจุลจิเกอลุลยลินดูนะพวกจุกลจิตก็นะ พเาพิาเตนอจามจนอลปามามันจะว่าซีบัวจะจงก็สรโอ้ตะกาชอกุุนนี่นี่เจ้านะอืมุตนี่จตะการนั่นะ nè cái nó có vía, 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 nè, nè. nè, có xe kìa, ồ, bây giờ nè, cái nó có khá xe nè, mùa đã tổ tổ, nó đùa là เรตูตรงปะติดกัต่อเชียตีในช่วนาแล้วก่าจะล่นท่องเที่ยงตีท่าน้าอีลูกเจี๋ยพอตีจะต้องขุตีต่อปรูตีนกูตู้ใชัวขตีอลท่องเที่ยวเท่พอตีพอตีอ Abiento deонь go uhm Product者 preguntarse Ki xia oio as bom kh Noel xit hai ГосSi cag ay yoi kok Lin ki a usaa khife chili yatay 學ota bo idia Take